สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอรถไถนะครับผมตอนนี้รถในร้านเราก็พอมีให้เลือกให้ชมกันนะครับเป็นรถเก่าญี่ปุ่นครับไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถเล็กๆกันก่อนครับรถเล็กๆคันนี้ก็จะเป็นรถ สำหรับเข้าร่องอ้อยครับเข้าสวนตัดหญ้าได้หมดครับ คันนี้พร้อมโรตารี่เลยคันนี้จะเป็น B 7001ครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ16 ถึง 17 แรงม้านะครับ คันนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับสีเดิมญี่ปุ่น มีเวทหน้าให้ด้วยครับเวทหน้ายังมีอยู่นะครับ เวทหน้าครับ ก็คันนี้ราคาจะเปิดไว้ที่ 79,000 บาทครับพร้อมโรตารี่ 79,000 บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ สภาพญี่ปุ่นเลยพี่ เดิมๆจากญี่ปุ่นของเขาอย่างนี้เลยครับสีเดิมญี่ปุ่น โรตารี่ก็ใบใหม่ๆเลยครับสวยๆ ตัวนี้เป็นโรตารี่ปั่นกลางนะพี่นะ สามารถ ยุบได้ เราสามารถตัดยุบได้เลยครับ ตัดแขนออกได้เลย เอาไปปั่นในร่องอ้อยได้สบายครับร่องอ้อยสวนผัก ใช้ได้เลยครับตัวนี้ 79,000 บาทครับ มาดูคันต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็นเอเต้ครับตัวนี้เอเต้ตัวเปล่าพี่ตัวนี้2เพลาเหมือนกันครับ2เพลาเก่าญี่ปุ่นตัวนี้17แรงม้าเครื่องยนต์3สูบครับ ตัวนี้ ตัวเปล่าอันนี้เดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้ไปเลยคันนี้ เอาไป 105,000 บาทครับคันนี้ 105,000 บาท หล่อๆอย่างนี้ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่สีเดิมญี่ปุ่นนะครับไม่ได้ทำสีนะครับรถ สภาพจากญี่ปุ่นเลยพี่เดิมๆจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นระบบหาง นี่ก็เป็นระบบ PTO Slow เกียร์อยู่นี่ครับ เกียร์ ครับ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็ไป 105,000 บาทครับ 105,000 บาท เรามาดูคันต่อไปครับตัวนี้เป็น คูโบต้า L 2000 ตัวนี้เป็น L 2000ครับตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยเครื่องยนต์3สูบนะครับ20แรงม้าครับ ตัวนี้20แรงม้า ตัวนี้ราคาเบาๆครับ 69,000 บาทครับ 69,000 บาท ตัวนี้รถใช้งานมา 780 ชั่วโมงครับ ตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเลยนะพี่นะยางสวยเลยพี่คันนี้ ยางสวยเลยดูท้ายนะครับ เก่าญี่ปุ่นรถที่ร้านผมจะเป็นเก่าญี่ปุ่นทุกคันครับ ไม่เคยใช้งานในไทยครับไม่ใช่รถบ้านนะครับราคาก็จัดประมาณนี้ครับ ในคันต่อไปก็จะเป็น คูโบต้า L 2201เอ้ย2202 DT ครับ ตัวนี้เป็น2เพลาเก่าญี่ปุ่นนี่ก็สีเดิมญี่ปุ่นครับคันนี้เปลี่ยนเบาะใหม่ คันนี้เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะ นี่ดูข้างหลังก็ยังสวยๆครับมีกล่องเก็บเครื่องมือคันนี้รถ995 ชั่วโมงครับ นี่ระบบเกียร์ครับ4เกียร์หลัก นี่ก็ slow อีก4เกียร์ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ20แรงม้าครับ เป็น2เพลานะพี่2เพลาครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ชมครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ20แรงม้าครับนี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องดีไม่มีไอทุกคันครับ รถญี่ปุ่นแท้ครับ พร้อมใช้ครับ ยางหน้าก็มีลายงาบ้างครับแต่ยางหลังนี่สวยเลยครับ ยางหลังสวยๆอย่างนี้เลยครับ รถคันนี้ก็จะมีเก็บสีตะแกรงกับเก็บสีล้อใหม่ครับ ทำสีตะแกรงกับทำสีล้อให้มันดูดีหน่อยครับ ดูคันต่อไปครับคันนี้ก็จะเป็นอิซากิ TS 2510ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์2สูบ25แรงม้า2เพลาครับพวงมาลัย power ครับคันนี้พวงมาลัย power เลยพี่ คันนี้รถทำงานมาแล้ว 2,032 ชั่วโมงครับรถคันนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ลืมบอกราคาคันนี้ไปคันนี้ราคาอยู่ที่115,000 บาทครับ115,000 บาท แล้วก็อิซากิคันนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่125,000 บาท 125,000 บาทครับ อิซากิ แล้วก็มาดูเจ้าคันต่อไปครับจะเป็น L1 ตัวนี้เป็น L1 Sunshine 205 ครับตัวนี้ 205 คันนี้ใช้งานมาแล้ว806 ชั่วโมงครับคันนี้ รถสภาพดีมาก ยางหลังสวยมากครับคันนี้ยางหลังสวยมากยางหน้ามีลายงาบ้างครับ นี่ครับคันนี้อยู่ที่155,000 บาทครับ155,000 บาทครับ ตัวนี้เครื่องยนต์3สูบนะครับ20แรงม้าเป็นเกียร์ shuttle นะครับ L1 ยอดนิยมครับของคนไทย นี่เป็นเกียร์ shuttle ครับ มีระบบกระบอกสไลด์ใช้งานได้ปกติครับระบบหางระบบอะไรใช้งานได้ปกติเลยครับ ตามนี้เลยครับผม155,000 บาทครับ แล้วมาดูคันต่อไปครับนี่มาดูไล่แต่ยันมา ตัวนี้จะเป็นยันมา YM 1401ครับ ตัวนี้ 14 แรงม้าเพลาเดียว ตัวนี้มีโรตารี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีโรตารี่ด้วยครับ คันนี้มีโรตารี่ด้วย ตัวนี้คันนี้จะเปิดอยู่ที่ 57,000 บาทครับ 57,000 บาท ตัวนี้ขึ้นเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบแล้วพี่นะ เป็น direct นะครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวเลยครับ ตัวนี้บิดกุญแจสตาร์ทติดเลย บิดกุญแจสตาร์ทติดเลยเท่านี้ รถสวยเลยนะครับเนี่ย สีเดิมญี่ปุ่นครับ ก็มีสนิมบ้างครับนี่ ตามกาลเวลาของ ญี่ปุ่นครับ รถใช้งานแล้วครับ ก็ต้องมีบ้างครับ คันนี้ รถเลี่ยมๆรถสวยนะครับ ทรงดีเลยครับคันนี้ ครับดูคันต่อไปครับ คันนี้จะเป็น คูโบต้า L 2201 DT ครับ ตัวนี้เป็น2เพลา ตัวนี้เป็นคูโบต้า2เพลาครับ ตัวนี้เป็นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งครับ ของคนไทยครับ 2201 DT คันนี้ทำงานมาแล้ว 2,707 ชั่วโมงครับ ตัวนี้ทำงานมาพอสมควรอยู่ครับ แต่รถยังสภาพดีอยู่ครับ สภาพดีๆ ยางสวย4เส้นเลยครับคันนี้ ยางสวย4เส้นเลยพี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบครับ 22 แรงม้าครับ สวยๆเลยพี่ พร้อมใช้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เอา 130,000 บาทครับ 130,000 บาท คันนี้นะครับ 130,000 บาท คูโบต้า L 2201 DT ครับ ลองเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับ คันต่อไปครับ คันต่อไปนี้จะเป็นอิซากิแลนด์โฮปครับ 185 ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power 2เพลาครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 125,000 บาท 125,000 บาทพอครับคันนี้ คันนี้รถสวยๆแล้วพี่พวงมาลัย power ครับ 18 แรงม้าเครื่องยนต์3สูบ นี่สภาพอย่างนี้เลยครับ ก็พอมีให้เลือกให้ชมครับ รถ มีอยู่ในบ้านผมอีก เกือบ10คันครับ รถทั้งหมดมีประมาณเกือบ20คันครับ ก็สนใจก็มาดูได้นะครับ ร้านผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ รถผมก็จะจอดอยู่ประมาณนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลโคกเจริญนะครับอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อผมก็ 0814936871 ครับ ID Line ก็ 0814936871 ครับ พอมีให้เลือกให้ชมครับ นี่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นทุกคันครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยแน่นอนครับ ไม่หลอกลวง ลูกค้าแน่นอนครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ครับ นี่ครับ พอมีให้เลือกให้ชมครับ ก็สนใจก็ลองติดต่อกันมาครับ หรือว่า จะมาดูรถจริงมาลองขับกันได้ครับผม ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ